ผิวของเพื่อนๆจะขาวกระจ่างใสขึ้นมาอีก หนึ่งถึงสอง ระดับเลยนะคะ เรื่องลดฝ้ากระและจุดด่างดำได้ด้วยนะคะ ใครที่ทาผิวอย่างเงี้ยค่ะ มีรอยยุงกัดหรือมีรอย
สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับแม่นายมาแชร์อีกแล้วนะคะ และวันนี้นะคะแม่นายก็มีเคล็ดลับดีๆนะคะ มาแบ่งปันให้เพื่อนๆนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ใครที่มีปัญหาเรื่องผิวหมองคล้ำผิวไม่กระจ่างใสนะคะ หรือใครที่อยากมีผิวขาวเนียนและก็นุ่มนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ แม่นายก็จะมาแบ่งปันเคล็ดลับอีกสูตรหนึ่งนะคะ เพื่อให้เพื่อนๆสามารถได้ไปทดลองทำนะคะ เพราะว่าสูตรนี้ค่ะ เป็นสูตรดังจากเมืองนอกนะคะ แม่นายก็ได้ทดลองทำแล้วนะคะ การเห็นผลของแม่นายอะค่ะ ค่อนข้างดีนะคะ แล้วก็แม่นายก็มาแบ่งปันให้เพื่อนๆนะคะสำหรับสูตรนี้นะคะ สามารถทำได้ทั้งผิวกายและผิวหน้านะคะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและวิธีการทำได้เลย
สำหรับส่วนผสมอย่างแรกนะคะ จะเป็นผงกาแฟนะคะ จะเป็นผงกาแฟที่ใช้สำหรับชงนะคะ แต่ถ้าใครไม่มีผงกาแฟนะคะ ก็สามารถใช้เป็นกาแฟทีนวันก็ได้นะคะ ใช้ประมาณหนึ่งช้อนชาค่ะ ส่วนผสมอีกอย่างหนึ่งนะคะ เราจะใช้มะนาวนะคะ เพราะว่ามะนาวจะมีกรด เอ เอช เอ นะคะ จะช่วยผลัดเซลล์ผิวเรานะคะ แล้วก็ทำให้ผิวเราขาวกระจ่างใสขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็เขาจะช่วยเรื่องลดฝ้ากระและจุดด่างดำได้ด้วยนะคะ ใช้มะนาวสดประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ
ส่วนผสมอีกอย่างหนึ่งนะคะ จะใช้ครีมทาผิวของเภสัชนะคะ
ของแม่นายจะใช้ครีมทาผิวของเภสัชสูตรสีเขียวนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่มีสูตรอื่นก็สามารถใช้ได้เช่นกันนะคะสำหรับครีมทาผิวนะคะ แม่นายจะใช้ประมาณหนึ่งช้อนชาเช่นกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ให้เพื่อนๆคนผสมให้เข้ากันนะคะ สูตรนี้นะคะจะเป็นสูตรดีท็อกผิวนะคะ แล้วก็จะปรับสีผิวเราให้ขาวกระจ่างใสขึ้นด้วยนะคะ สูตรนี้นะคะสามารถใช้ได้ทั้งผิวกายและก็ผิวหน้าได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีใช้กันค่ะ
ถ้าได้เนื้อครีมแล้วนะคะ ที่เราผสมเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆจะใช้มาร์กหน้านะคะ ให้เพื่อนๆล้างหน้าให้สะอาดก่อนนะคะ หรือว่าใครที่จะใช้มาร์กผิวนะคะ ก็ให้อาบน้ำก่อนหนึ่งรอบนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็สามารถนำมันมาร์กผิวได้เลยนะคะ อ่าสำหรับสูตรนี้นะคะ เขาจะมีส่วนผสมของกาแฟนะคะ ตัวกาแฟค่ะ เขาจะทำความสะอาดตัวรูขุมขนเราด้วยนะคะ แล้วเวลาเราทาครีมหรือทาครีมบำรุงลงไปอย่างเงี้ยค่ะตัวรูขุมขนเราจะสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็เวลาเราทาครีมอะค่ะ ครีมจะได้ซึมลงไปที่ผิวหนังได้ดีขึ้นนะคะ ถ้าเพื่อนๆทำอย่างต่อเนื่องนะคะ เพื่อนๆจะสังเกตว่าผิวของเพื่อนๆจะขาวกระจ่างใสขึ้นมาอีก หนึ่งถึงสอง ระดับเลยนะคะ แล้วถ้าทำอย่างต่อเนื่องเป็นประจำนะคะ การเห็นผลเขาจะค่อนข้างดีนะคะ เขาจะช่วยเรื่องลดฝ้ากระและจุดด่างดำได้ด้วยนะคะ ใครที่ทาผิวอย่างเงี้ยค่ะ มีรอยยุงกัดหรือมีรอยดำอะค่ะ ตัวนี้นะคะเขาจะช่วยเรื่องลดรอยด่างดำได้ด้วยนะคะ เรามาร์คทิ้งไว้อย่างนี้นะคะ ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ เสร็จแล้วก็สามารถไปล้างออกได้ตามปกติเลยนะคะ เพื่อนๆสามารถอาบน้ำล้างหน้าได้ตามปกติได้เลยนะคะ นี่ค่ะ และที่สำคัญนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากผิวขาวกระจ่างใสให้ถาวรนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมทาครีมกันแดดตอนกลางวันทุกวันนะคะ ทาเป็นประจำทุกวันเพื่อนๆจะได้มีผิวขาวถาวรเลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ แม่นายหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่นายได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้แม่นายขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ ลองไปทำดูนะ